สวัสดีค่ะ เราก็พบกับรายการเปิดไพ่ทำนายดวงอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
ครับกับผมอาจารย์โอมศรีคเนศนะฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เป็นมิติใหม่ของเรานะฮะในการ
ใช่เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะอาจารย์โอมนะ
จัดรายการทีวีนอกสถานที่
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้เรามาที่ไหนครับอาจารย์ณิชานันท์
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดดอนชีค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่กำลังมีชื่อเสียงเลยนะตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศสดๆเลยนะอาจารย์โอม
ครับผมครับ
ก็จะเป็นอาจจะมีเสียง อาจจะมีกลิ่นอายในการไหว้สักการะบูชานะคะ เพราะว่าวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศในการจัดรายการนอกสถานที่กัน
ใช่ครับ
นะคะ ที่วัดบ้านดอนชี
ใช่ข้างหลังเราก็คือท้าวเวสสุวรรณ
นะคะ ท้าวเวสสุวรรณใช่
นะครับตรงนี้ก็เป็นที่โด่งดังนะฮะในปีนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับการ ทำนายดวง
ใช่ค่ะ
วันทั้ง7นะครับตรงนี้แล้วก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับปีใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปีชง
ใช่ค่ะ
ว่าปีนี้ปีหน้านะฮะว่าจะมีการชงเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ใช
นะฮะปีหน้าปีไหนเป็นปีชง
่ ใช่ค่ะ
นะครับเราก็จะมาดูกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วย
ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
นะครับว่าไหว้แบบไหน่
ใช
ที่มาที่ไปยังไง
มาขอพรเรื่องอะไรยังไงบ้างนะคะ
ใช่ นะครับโอกาสดีเราก็จะได้พบพระเจ้าวาดด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจจะมีบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับท่านเจ้าอาวาสนะคะ พระอาจารย์กรุงศรีนะคะ วันนี้ก็ท่านน่าจะมีเวลาแล้วก็ยินดีที่จะให้เราสัมภาษณ์ในบทสัมภาษณ์ต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ อาจารย์โอม
ครับผม
บรรยากาศวันนี้ให้มาก เราจะมีการพยากรณ์ดวงวันทั้ง7ก่อนนะคะ
ใช่ครับ
ว่าในเดือนธันวาคมนี้ในแต่ละวันพบเจอกับอะไรบ้าง
โอเคครับผม
นะคะ ให้อาจารย์โอมเลยค่ะ วันจันทร์
วันจันทร์นะฮะ วันจันทร์ก็มีดวงชะตานะครับ โอ้เงินหมุนไปหมุนมานะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เพราะนั่นคือชาววันจันทร์ในช่วงของเดือนธันวาเนี่ยก็จะคิดเรื่องตัวเลขเยอะ เงินก็จะหมุนไปหมุนมาได้มาจ่ายไป
อ๋อ อืม
นะฮะถ้าเป็นงานก็มีเกณฑ์รับงาน2ด้าน
ใช่ไหมคะ
หรือไม่ก็มีเกณฑ์ที่จะไม่ได้มีรายได้แค่ทางเดียวหรือไม่ก็ทำงาน2อย่าง
อ๋อ อื
นะครับตรงนี้นะฮะถ้าเป็นเรื่องความรักต้องระวังเรื่องการจับปลา2มือ
ม อ้าวละสิ
อะไรประมาณนี้
เกิดความเจ้าชู้เกิดขึ้น
หรือไม่ก็เจอคนเก่าวนไปเวียนมา
อ๋อ
กลับไปกลับมาไม่เลิกขาดกันสักที
เหมือนไม่ตัดกันไม่ขาดใช่ไหมอาจารย์โอม
อะไรเช่นนี้นะฮะตรงนี้แต่หลักๆก็คือในเดือนนี้คนวันจันทร์ก็จะมีเกณฑ์คิดเรื่องตัวเลขเยอะหน่อย
อืม ใช่ค่ะ
อาจจะมีเก็งหวยเก็งเบอร์นะฮะหรือไม่ก็มาขอโชคขอลาภนะฮะที่วัดดอนชีนี่ก็ได้ประมาณนี้นะฮะตรงนี้เพราะนี่คือชาววันจันทร์ช่วงนี้จะคิดเรื่องตัวเลขเยอะครับผมครับ
อืม <chuckles> ใช่ค่ะ อื เพราะนั้นต่อไปเป็นคนที่เกิดวันอังคารนะคะอาจารย์โอม
ครับผม
ชาววันอังคารประจำเดือนธันวาคม ได้ไพ่แห่งการเดินทางนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะคนที่เกิดวันอังคารจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางการออกพื้นที่หรือการเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ นะคะเดือนนี้ชาววันอังคารจะออกเดินทางอาจจะออกไปท่องเที่ยวนอกสถานที่ต่างพื้นที่ต่างๆซึ่งเป็นการไปด้วยเนื้อหาของงานด้วย
ครับ อืม
นะคะอาจจะเป็นการออกเดินทางด้วยงานการออกพบปะผู้คนงาน service งานบริการต่างๆนะคะแล้วก็โอกาสดีๆในเรื่องของงานต่างๆงานที่เกี่ยวพันกับงาน service หรืองานบริการจะดีมากสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะอาจารย์โอมนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือชาววันอังคารจะได้รับโอกาสดีๆการที่จะ
โอ้ครับผม
มีโอกาสในการพัฒนาการเติบโตต่างๆเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหนุนนำเกิดขึ้น
อืม
นะคะอาจารย์โอมถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่ะบอกได้เลยว่าเดือนนี้ชาวที่เกิดวันอังคารจะมีโอกาสได้จับจ่ายใช้สอยอย่างสนุกเมามันเลยนะคะจะไม่ได้เป็นทุกข์ในเรื่องของการเงินสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้น
อืม ครับผม
ในส่วนของการเงินเนี่ยคนที่เกิดวันอังคารสามารถบริหารจัดการได้และเดือนนี้อาจจะวางแผนในเรื่องของการอยากได้ยวดยานพาหนะใหม่ๆ
โอ้ครับผม
อยากจะซื้อรถต้อนรับปีใหม่นะอาจารย์โอมนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวที่เกิดวันอังคารอาจจะวางแผนในเรื่องของการเดินทางและการได้มาซึ่งยวดยานพาหนะชิ้นใหม่ๆเกิดขึ้น
โอเค
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ถือว่าเป็นการพัฒนานะอาจารย์โอม
ครับ
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันอังคารก็ถือว่าเป็นการพัฒนาแบบไปเรื่อยๆนะคะไม่เกิดปัญหาอุปสรรคเขาเรียกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามค่อยๆค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆพัฒนาค่อยๆดูกันไปค่อยๆอ่านใจกันไปถ้าเกิดว่าคนที่เป็นคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่มีโอกาสที่ได้เจอคนอยู่ในสายงานมีโอกาสได้ออกพบปะเจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็ได้แต่ถ้าคนที่มีคนรักหรือมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยเดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งการออกพื้นที่การออกไปท่องเที่ยวพบปะสิ่งใหม่ๆในสไตล์ข้างนอกแล้วจะทำให้ความรักของคุณมีความสุขนั่นเองสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะ
อืม ครับผมคราวนี้มาถึงคนวันพุธนะฮะ
ใช่ค่ะ
คนวันพุธได้อะไรมาคนวันพุธได้ไพ่ความเข้มแข็งนะครับ
เป็นไงอาจารย์โอม
เพราะนั่นคือช่วงนี้ชาววันพุธในช่วงเดือนธันวาเนี่ย
อื
แกเป็นช่วงที่ลักษณะเหมือนต้องอึดต้องทน
ม อื
นะฮะต้องเข้มแข็งต้องต่อสู้
ม ค่ะ
อาจจะเจอสภาวะรอบข้างที่ไม่เป็นใจ
อ๋อ
หรือแม้กระทั่งรอบด้านการเงินการงานความรักที่ต้องอดทนอดกลั้น
อ๋อ
หรืออีกมุมหนึ่งคือตัวคุณอาจจะต้องรับบทบาทความเป็นผู้นำหัวหน้าหรือไม่ก็เป็นลักษณะเหมือนเขาเรียกเป็นแม่งานพ่องานก็ได้ถ้าเป็นงานก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้รับงานที่ค่อนข้างจะกดดัน
อืม ค่ะ อื
และเครียดนะครับหรือไม่ก็มีความเป็นหัวหน้าผู้นำเลยทีเดียวหรือไม่ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวกันเลยเพราะนั่นคือชาววันพุธนี่เขาเรียกว่าทิ้งบริวารไม่ได้
ม อ้อ ใช่ไหม อ้อ
ต้องคอยเป็นผู้นำหัวหน้า
อ้อ
ไปกันทั้งทีมงานเลยทีเดียวประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นในเรื่องเงินก็แน่นอนครับชาววันพุธก็ต้องเป็นลักษณะเหมือนเป็นฝ่ายหาเงิน
ค่ะ อ้อ
เพียงลำพังเลยนะ
เพียงลำพังด้วย
บางทีตัวเขาเนี่ยเขาอาจจะเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวหรือไม่ก็หัวหน้ากลุ่มในการระดมเงินในการหาเงินก็ได้หรืออีกมุมนึงคือชาววันพุธมีโอกาสที่จะวางแผนเรื่องซื้อของชิ้นใหญ่ก็ได้อาจจะเป็นบ้านหรือรถก็ได้เหมือนกันประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักก็เป็นลักษณะเหมือนต้องอดทนอดกลั้นซึ่งกันและกัน
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
อาจจะมีเกณฑ์ห่างเหินพลัดพรากหรือไม่ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจหรือตัวคุณเองอาจจะได้เป็นหัวหน้าครอบครัว
อ้อ อ้อ
แต่อีกมุมนึงคือชาววันพุธในช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักคนโสดเนี่ยจะพบรักกับคนต่างวัย
อืม
อาจจะเป็นคนแก่คนอายุมากกว่า
อ๋อ ใช่ไหมคะ
หรือไม่ก็มีสีราชการในเครื่องแบบก็เป็นได้นี่คือสำหรับชาววันพุธนะครับผมครับ
อืม อาโอเคก็เป็นผู้นำไปอดทนอดกลั้นนะคะต่อไปเป็นวันพฤหัสวันพฤหัสพบเจอกับอะไรชาววันพฤหัสพบเจอกับความสุขและความมั่นคง
ครับ พฤหัส ครับ
ยินดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสประจำเดือนนี้คุณมีโอกาสดีๆจะมีข่าวดีเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานแน่นอนเพราะฉะนั้นจุดที่จะเป็นจุดเด่นของคนที่เกิดพฤหัสคือเดือนนี้คุณต้องพยายามทุ่มเทใส่ใจพยายาม active พยายามเติมเต็มพยายามพัฒนาตนเองในเรื่องของศักยภาพให้มากหมั่นเรียนรู้หมั่นพัฒนาตนเองอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จในเรื่องของ สายอาชีพและสายการทำงานถ้าคนที่ทำธุรกิจนะคะมีโอกาสได้มีเกณฑ์ได้ขยับขยายการเพิ่มเติมการต่อเติมหรือมีการเพิ่มพนักงานเพิ่มบริวารเกิดขึ้นนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินบอกได้เลยว่าเดือนนี้คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะจะมีโอกาสได้ใช้เงินเกี่ยวพันกับเรื่องของการซื้อขายนะคะเช่นการซื้อขายหรือการลงทุนในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆหรือการลงทุนเกี่ยวกับการวางแผนเกี่ยวกับการเงินนะคะและที่สำคัญอาจจะมีใจอยากจะได้บ้านหลังใหญ่ก็เป็นได้นะอาจารย์โอมเพราะฉะนั้นเดือนนี้คนที่เกิดพฤหัสอาจจะมีโอกาสวางแผนในเรื่องของการได้ซื้อทรัพย์ชิ้นใหญ่เช่นบ้านที่ดินสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะเพราะนั้นก็จะเป็นความสุขนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะเดือนนี้คนที่เกิดวันพฤหัสก็จะมีเกณฑ์วางรากฐานครอบครัวคนที่มีความรักอยู่แล้วก็มีโอกาสวางแผนครอบครัวการมีบุตรการมีลูกการวางแผนเรื่องการมีบ้านการมีครอบครัวเล็กๆน่ารักหรือมีโอกาสได้พบปะผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายแต่ละฝ่ายนะคะถ้าคนที่มีครอบครัวอีกอย่างหนึ่งก็คือมีเกณฑ์ที่จะได้เขาเรียกว่า
ครับผม โอ้โหครับผม
มีโอกาสที่จะได้ออกพื้นที่หรือออกท่องเที่ยวต่างสถานที่เพื่อเป็นการเพิ่มอารมณ์โรแมนติกให้กับครอบครัวนั่นเองเพราะนั้นนั่นคือความสุขความสมหวังนั่นเองสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะอาจารย์โอม
โอเคคราวนี้มาถึงคนวันศุกร์ครับ
โอเค ค่ะ
คนวันศุกร์ได้ไพ่อะไรมาวันศุกร์ได้ไพ่ปล่อยวางและปลงปลงนะครับเพราะนั่นคือชาววันศุกร์ในเดือนธันวานี้คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะออกแนวปลงปลง
อืม อืม
ปล่อยวางหรือไม่ก็จิตใจสงบนิ่งอาจจะเป็นลักษณะเหมือนที่ผ่านมาอาจจะดูร้อนรุ่มร้อนใจแต่ในเดือนนี้ก็จะใจเย็นขึ้นนิ่งขึ้นหรือไม่ก็ชาววันศุกร์ในช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับสายมูเลย
อ๋อ อา อ๋อ
นะฮะสายมูตัวพ่อตัวแม่เลยทีเดียว
ออกไปไหว้พระ
มีเกณฑ์ไปไหว้พระมีเกณฑ์ไปทำบุญมีเกณฑ์ขอพรหรือมาดูดวงอะไรประมาณนี้นะฮะมันคือชาววันศุกร์ในช่วงนี้จะสนใจในศาสตร์ลี้ลับ
อืม ขอพร อา
ลึกลับเป็นพิเศษ
ค่ะ
นะครับหรืออาจจะไปไหว้พระทำบุญก็ว่ากันไป
ค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องงานชาววันศุกร์ในช่วงนี้จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับด้านการศึกษาเป็นพิเศษจะโดดเด่นเฉพาะกับผู้ที่เป็นนักเรียนนักศึกษา
อืม อ้อ
หรือวางแผนการเรียนการสอบ
ใช่ไหมคะ
จะโดดเด่นมากๆนะครับตรงนี้ถ้าเป็นในงานก็ต้องเป็นมีเกณฑ์เรียนรู้งานเพิ่มเติม
อื
พัฒนาในงานเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเป็นเรื่องเงินทองคุณก็จะมีเกณฑ์ศึกษาการวางแผนเรื่องการเงินหรือจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเรียนการสอบก็ได้
ม ค่ะ อืม ค่ะ
หรืออีกด้านหนึ่งคือคุณอาจจะเสียเงินอย่าใช้คำว่าเสียเงินดีกว่าเป็นการบริจาคทำบุญไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ ใช
วัตถุมงคลหรือถ้าคุณอยากมีโชคดีเรื่องการเงินคุณก็ให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
่ อา
ขอพรเทพเทวดา นะฮะคุณก็จะมีโชคเรื่องการเงิน
แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมีการแนะนำนะว่าไหว้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ถูกต้องเลยนะครับถ้าเป็นเรื่องความรักก็แน่นอนครับคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญกับคนรัก
ค่ะ
ได้ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับคนรักนะครับหรืออีกมุมหนึงก็คือถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักนี่อาจจะมีเกณฑ์ห่างเหินว้าเหวหน่อย
ค่ะ ใช่ไหม
ถ้าเป็นคนที่โสดก็อยู่กันแบบเหงาๆอยู่สันโดษหรือบางทีก็อยากอยู่คนเดียวไปเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นมุมมองในเรื่องความรักกับคู่ครองก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปทำบุญด้วยกันไปสายมูด้วยกัน
อ๋อ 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 อืม
มาดูดวงด้วยกันนี่ก็เป็นได้นะฮะหรือไม่ก็ไปงานบวช
อืม
งานบวชงานมงคลนะฮะก็ได้เช่นเดียวกันประมาณนี้นะครับนี่คือชาววัน
รู้สึกเดือนนี้ชาววันศุกร์ก็จะไม่ทะเลาะกันด้วยนะ
ครับผม
ดูแล้วเหมือนจิตใจจะเย็นเหมือนจะใช้ศีลธรรมพูดกันด้วย
ใจเย็น
ความใจเย็นสุขุมรอบคอบด้วย
ครับผมนี่คือชาววันศุกร์ครับผม
โอเค อ่ะต่อไปเป็นคนที่เกิดวันเสาร์นะคะวันเสาร์เป็นยังไงบ้างโอ้โหวันเสาร์ลันล้าเลยเพราะนั้นเดือนนี้นะคะเป็นเดือนส่งท้ายปีคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมีโอกาสที่จะได้วางแผนเรื่องของการท่องเที่ยวชัดเจน
เสาร์
สำเริงสำราญมีความสุขสนุกสนานคิดอย่างเดียวคือเดือนนี้จะไปเที่ยวไหนจะไปกินอะไรจะจัดงานปาร์ตี้ยังไงจะทำอะไรให้มันมีความสุขเดือนนี้คนเกิดวันเสาร์จะเน้นอะไรที่มันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดความสุขนะคะไม่เน้นในเรื่องของความเครียดและความทุกข์เพราะนั้นในเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยคนที่เกิดวันเสาร์เดือนนี้จะออกแนวแบบตัดนะอาจารย์โอมอะไรที่มันเป็นเรื่องของความทุกข์เขาจะตัดออกเขาจะคิดในทางเชิงบวก
อืม อืม
อะไรที่เป็นกำลังใจอะไรที่ทำให้ชีวิตรู้สึกว่าดูมีคุณค่ามีมูลค่าเขาจะทำสิ่งนั้นเพราะนั้นเดือนนี้นะคะคนที่เกิดวันเสาร์ก็มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ศึกษาอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเปิดโอกาสให้ตนเองได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับชีวิตนะคะมีโอกาสได้ไปท่องโลกใหม่มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวมีโอกาสที่จะได้พบเจอเพื่อนฝูงคนใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตนั่นเอง
อืม
นะคะถ้าเป็นในเรื่องของสายงานก็คือคุณจะได้รับการยอมรับในสายงานแล้วก็มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆที่คุณไม่ได้ทำแล้วแสดงศักยภาพให้กับเพื่อนร่วมงานได้พบ
โอ้โห
นะคะแล้วทำให้เกิดการยอมรับเป็นอย่างดีเลยในเรื่องของสายงาน
สุดยอดเลย
ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะบอกได้เลยว่าคนที่เกิดวันเสาร์เดือนนี้ในเรื่องของการเงินของคุณก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องเครียด
อืม
ไม่ใช่เรื่องตึงเครียดถือว่าคนเกิดวันเสาร์ได้มีการวางแผนในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนที่เกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับการซื้อของสวยงามนะคะซื้อเครื่องสวยเครื่องประดับเครื่องสำอางหรือมีโอกาสได้หันกลับมาดูแลตนเองเช่นถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเกี่ยวกับการคลินิกสวยความเสริมความงามถ้าเป็นคุณผู้ชายอาจจะแต่งรถนะคะอาจจะดูแลเกี่ยวกับยวดยานพาหนะวางแผนเรื่องการมีรถก็ได้หรืออาจจะซื้ออุปกรณ์ในเรื่องของการตกแต่งรถให้รู้สึกมีความสุขเกิดขึ้นนั่นเองสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์
อืม ครับ อืม
นะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักบอกได้เลยว่าคนที่เป็นโสดเนี่ยมีโอกาสได้เจอคนใหม่นะอาจารย์โอม
โอ้ครับ
มีโอกาสที่ได้เจอคนที่ใช่อาจจะมีโอกาสได้เจอคนที่รูปร่างหน้าตาที่ถูกใจคุณแล้วก็มีโอกาสได้พัฒนามีโอกาสได้จีบเพราะนั้นเดือนนี้คนที่เกิดวันเสาร์ถ้าเป็นโสดนะคะถ้ารักใครชอบใคร ก็ต้องลุกในเรื่องของการจีบ แต่คุณจะต้องแต่งตัวให้ดูดี แล้วก็ดูเขาเรียกว่าแต่งตัวให้ดูดึงดูดหน่อยนะคะ แล้วคุณจะเกิดเสน่ห์เกิดขึ้น ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ บอกได้เลยว่ามีโอกาสได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน สายบุญทำบุญนะคะ พบปะญาติพี่น้อง มีโอกาสได้เขาเรียกว่าออกท่องเที่ยวร่วมกัน อย่างมีความสุขนั่นเองสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ
โอเค มาถึงคนวันอาทิตย์ครับ คนอาทิตย์ได้อะไรมาโอ้โหคนวันอาทิตย์อีเวนต์เยอะนะฮะก็คือช่วงนี้คนวันอาทิตย์เดือนนี้เลยนะครับ
อืม
คุณจะมีกิจกรรมเยอะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องได้ไปอยู่กับคนเยอะๆไปอยู่ในสถานที่คนมากๆอาจจะได้ไปทำบุญหรือไม่ก็ไปดูหนังไปฟังเพลงนะฮะไปงานเลี้ยงไปงานสังคมเพราะนั่นคือช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะบอกเลยว่าจะไปอยู่ในสถานที่ที่คนหมู่มาก
อืม อืม ค่ะ
ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มถ้าเป็นงานก็บอกเลยว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่ม
อืม ค่ะ
ทำงานร่วมมือร่วมใจไม่ได้บินเดี่ยวเลยนะฮะทำงานกับคนมากๆประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนครับคุณจะมีเกณฑ์ที่จะหนึ่งที่ต้องระวังก็คือโดนรบกวน
อ๋อ ค่ะ อ้อ
จากคนรอบข้างทำให้คุณรู้สึกอดที่ต้องใจแข็งหน่อยหรือไม่ก็มีคนมาขอหยิบยืมหรือไม่ก็ต้องระวังเรื่องการเข้าหุ้นลงทุน
อ้อ อืม ใช่ไหมคะ
นะครับตรงนี้นะฮะแต่อีกด้านหนึ่งก็คือตัวคุณเองจะใจดีครับในเรื่องการเงินเป็นการแจกนะสปอร์ตใจดีช่วย
อืม ทำบุญทำทานอืม
อะไรอย่างนี้นะฮะหรือไม่ก็ช่วยเหลือสังคมผู้คนบริวารคนรอบข้างถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักก็แน่นอนครับถ้าคนที่ยังโสดก็จะมีคนมาลุมรักคุณมีคนมาขอเบอร์มีคนมาจีบเยอะแยะมากมายแต่อีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเป็นลักษณะเหมือนคนที่มีคู่มีครอบครัวก็จะเจอญาติพี่น้อง
เออ อ๋อ
พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานเหลนมารวมกลุ่มกันเป็นครอบครัวอยู่กับเด็กๆอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะมากมายเป็นช่วงกิจกรรมที่ต้องอยู่ร่วมกันเพราะนั่นคือเช้านี้ช่วงนี้เดือนนี้ชาวอาทิตย์ก็จะเป็นลักษณะเหมือนอยู่กับคนเยอะๆประมาณนี้ครับผมครับ
อืม อืม ค่ะ อืม อยู่กับคนเยอะๆอืม อ่ะโอเคนี่ก็จบลงไปสำหรับ ดวงประจำวันทั้ง7ประจำเดือน
ธันวา
ธันวาคมจะสิ้นปีแล้วนะคะอาจารย์โอม
ครับผม เดี๋ยวคราวหน้าก็จะมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับด้านปีชง
ค่ะ ปีชงต่างๆใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการทำบุญด้วย นะครับตรงนี้นะฮะส่วนผมอาจารย์โอมศรีคเนศ
ค่ะกับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์นะคะบายอาจารย์ณิชานันท์นะคะก็ ขอฝากที่อยู่ในการติดต่ออาจารย์โดยตรงด้วยนะคะว่าบางคนอยากจะรู้ว่าจะสามารถมาหาอาจารย์ณิชานันท์โดยตรงได้ที่ไหนนะคะที่ตั้งนะคะของร้านบ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์ของเราจะอยู่ ถนนหลังเส้นขนส่งนะคะเลยเทศบาลนะคะซึ่งจะเป็นจุดพิกัดคือโซนประมาณสี่แยกไฟแดงถนนคลังอาวุธซึ่งจะไปโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะคะเราจะอยู่ถนนซอยร่วมจิตนะคะบ้านเลขที่395หมู่18ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีหรือติดต่อสอบถามโดยตรงนะคะได้ที่เบอร์ 06-4519-3640 หากท่านไหนอยากจะมา ถูกต้องมากยิ่งขึ้นก็ลอง โฟกัสที่ GPS นะคะพิมพ์คำว่าบ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์ท่านก็จะสามารถมาได้ตาม GPS ได้แน่นอนนะคะ ในส่วนของอาจารย์ณิชานันท์นะคะก็อยากจะฝากผลงานเพิ่มนะคะในส่วนของ งานทำนายไพ่ยิปซีนะคะสามารถที่จะรับชมผลงานได้นะคะ ในรายการเปิดไพ่ทำนายดวงค่ะทางช่อง VR Cable Channel สถานีข่าวจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเราจะมีการจัดรายการดูดวงประจำเดือนทุกเดือนคู่กับอาจารย์โอมศรีคเนศนะคะทุกเดือนเราจะมีการพยากรณ์12 ราศีประจำเดือนแล้วก็จะมีในช่วงปลายปีนะคะเราก็จะมีการสรุปดวงประจำปีสำหรับปี 2565 ในเดือนธันวาคมนี้นะคะในส่วนที่ลูกค้านะคะอยากจะเสริมดวงไม่ว่าจะเป็นในการเสริมโงเ่เฮงต่างๆนะคะสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามแล้วก็นัดคิวล่วงหน้าได้กับอาจารย์ณิชานันท์นะคะในส่วนกลุ่มลูกค้าที่ต้องการสักลายมือนะคะ ในศาสตร์ของความเชื่อในเรื่องของหัตถศาสตร์ก็สามารถโทรนัดคิวกับอาจารย์ณิชานันท์ล่วงหน้าได้เพื่อเป็นการจัดคิวที่เหมาะสมแล้วก็ไม่ให้เสียเวลาในการนั่งรอนะคะในส่วนของการทำนายไพ่ยิปซีของอาจารย์ณิชานันท์นะคะสามารถมาพยากรณ์ไพ่ยิปซีหรือมารับคำพยากรณ์ได้ที่ร้านบ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์โดยตรงหรือสามารถดูผ่านระบบออนไลน์ถ้าคุณไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้หรือติดภารกิจหรืออยู่ต่างประเทศนะคะสามารถที่จะแอดไลน์หรือติดต่อผ่าน Facebook นะคะชื่อณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พรได้โดยตรงนะคะแล้วก็นัดคิวเวลากันได้ล่วงหน้านะคะอาจารย์ณิชานันท์ก็ฝากผลงานด้วยนะคะสำหรับร้านบ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์ by อาจารย์ณิชานันท์คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ